สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต คุณผู้ชมค่ะ วันนี้พามาเปิดโมเดลธุรกิจของบริษัท Origin Property จำกัดมหาชนค่ะ เป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขายนะคะ เขาเติบโตมาจากส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าใจกลางเมือง แต่เขากำลังเข้าสู่แนวโน้มการเติบโตครั้งใหม่นะคะ ด้วยการเข้าไปลงทุนในธุรกิจที่เป็นเมกะเทรนด์นะคะ เช่นธุรกิจพลังงานสะอาด อีคอมเมิร์ซ โลจิสติก เฮลท์แคร์ เอ เอ็ม ซี ที่เป็นการรับซื้อหนี้ หรือแม้กระทั่งการเป็นนายหน้าขายประกันนะคะ ซึ่งการเติบโตครั้งนี้ของเขา เขาจะใช้กลยุทธ์ด้วยการเข้าไปร่วมลงทุน หรือว่าการ synergy นะคะ และรวมไปถึงเรื่องของการ spin-off ด้วย ก็คือนำบริษัทที่ลงทุนนี้มีการเติบโตเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ค่ะ การใช้กลยุทธ์การเติบโตของเขาแบบนี้ ทิศทางบริษัทจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามฟังจากผู้บริหารกันค่ะ
เราจะสร้าง business model ด้วยใช้คำว่า customer lifetime value นะครับหรือว่าใครมาเป็นลูกค้า Origin แล้วเนี่ยก็เป็นลูกค้าเราไปตลอด โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ตั้งปณิธานไว้ว่าธุรกิจของเราเนี่ยในเครือมีมากมายนะครับวันนี้มีกว่าประมาณสักสิบห้าธุรกิจที่เราทำอยู่มีบริษัทในกลุ่มอยู่ประมาณสักห้าสิบกว่าบริษัทนะฮะก็อยากที่จะทำเรื่อง spin off model เนี่ยเป็นสิ่งที่จะสร้าง business model หรือสร้างแพลตฟอร์มให้ Origin เนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดไปตลอด โดยที่อยากวางเรื่อง spin off เนี่ยไว้ตั้งแต่ปีหน้าไปเนี่ยเราจะจะมีหุ้นตัวใหม่เนี่ยในใน Origin Family เนี่ยของเราเข้าไป spin ทุกปีเราเองก็อาจจะเป็น Product Champion ในช่วงก่อนเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็คือการทำพวกคอนโดมิเนียมในส่วนต่อขยายรถไฟฟ้านะฮะช่วงเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเราเริ่มขยายเข้ามากลางเมืองนะครับมากขึ้นนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มี การยกระดับ ตัวองค์กรโดยการสร้างแบรนด์ Park Origin ขึ้นมาที่เป็น Luxury Condo นะฮะแล้วก็มีการทำ เอ็ม แอนด์ เอ ตัวโครงการใหญ่อย่าง Park ยี่สิบสี่ ที่มูลค่าโครงการสูงถึงประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านนะครับ ในช่วงที่เราระดมทุนได้นะครับเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ยช่วงเข้าตลาดเนี่ยเราก็ไปขยาย portfolio คอนโดมิเนียมเนี่ยจนเรียกว่าเราทำครบทุก segment นะครับ แล้วก็ทำไปจนถึงขั้นที่ว่าเราอยู่ใน top three ของคอนโดมิเนียมแล้วนะครับในปัจจุบันนะฮะ แล้วก็ช่วงในเวลาประมาณสักสี่ สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ ขยายบ้านจัดสรรนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เติมเต็มให้เรามีสินค้าทั้งแนวแนวราบนะครับแล้วก็แนวสูงเนี่ย ครบทุกย่านนะครับในกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ อี อี ซี นะฮะ ก็ growth story ของส่วนของ core product คือ residential property เนี่ยเราก็มุ่งมั่นที่จะขยาย งานให้ครอบคลุมทุกสินค้าทุกระดับราคานะครับแล้วภารกิจถัดไปเนี่ย เราก็พยายามที่ผลักดันตัวบริทาเนียนะครับหรือ บี ริ เนี่ยนะครับในการที่จะเข้าไปจดทะเบียนนะครับเพื่อเป็นหุ้นอสังหาที่ทำบ้านจัดสรรนะครับแล้วก็ขยายเนี่ยไปในจังหวัด นะครับต่างๆทั่วประเทศไทยนะฮะซึ่งจะเป็นอีกหนึ่ง New S Curve นะฮะซึ่งจะทำให้เรากระจายความเสี่ยงนะครับแล้วก็มี พื้นที่นะครับในการที่จะทำธุรกิจเนี่ยครอบคลุมทั่วทั้งประเทศไทยเลยนะครับ
อืมค่ะ
Business model ของเราเนี่ย จะมีการเติบโต ลักษณะคล้ายๆเป็น exponential curve นะครับ
อืม
คือฐานต่ำที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วเนี่ยเราเปิดแค่หนึ่งโครงการนะครับเมื่อประมาณสัก ในช่วง สิบสอง ปีที่แล้วเนี่ยหนึ่งโครงการแรกเนี่ยเราก็เปิดตัวประมาณสักสองร้อยล้านบาทนะฮะวันนี้เนี่ยในหนึ่งปีเนี่ยเราเปิดโครงการเนี่ยประมาณสัก สองหมื่น กว่าพัน สองหมื่น กว่าล้านบาทนะครับบวกลบนะครับบางปีไปแตะถึงระดับ สามหมื่น ล้านบาทนะฮะ ซึ่งก็คิดว่าในส่วนของ residential property เนี่ยวันนี้เราเดินทางมาไกลนะครับแล้วก็ ก้าวไปถึงขั้นที่เป็น top ไฟว์ ของอุตสาหกรรมแล้วนะครับ
อืม
สิ่งที่เรามุ่งมั่นจะขยายก็คือว่าเราอยากเป็นอสังหาริมทรัพย์ครบวงจรนะครับ ส่วนที่เราขยายต่อไปอีกก็คือเราทำบริษัทชื่อ One Origin ขึ้นมานะครับเพื่อเก็บพวกค่าเช่านะครับในส่วนของ recurring income property นะฮะก็จะทำทั้งพวกโรงแรม service apartment office นะครับ พื้นที่ retail ต่างๆนะฮะซึ่งมันมีมีงานในมืออยู่แล้วเนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี่ยกว่าสิบโครงการนะครับมูลค่าที่เรา มองว่าจะสามารถทำ REIT ได้เนี่ยประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะการขยายตัวนะครับของตัวธุรกิจของ Origin เนี่ยเราก็พยายามที่จะทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนอกจาก residential แล้วก็ทำทุกประเภทนะครับที่เราจะสร้าง business model ด้วยใช้คำว่า customer lifetime value นะครับหรือว่าใครมาเป็นลูกค้า Origin แล้วเนี่ยก็เป็นลูกค้าเราไปตลอดนะครับเราก็พยายามดูแลแล้วก็ขยายกิจการเนี่ยกับฐานลูกค้าที่ที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็ขยายตัวต่อไปเรื่อยๆนะครับเราก็ไปจับมือกับทางกันกุลนะครับในการที่จะต่อยอดทำไอ้พวกโซล่านะครับ rooftop นะครับหรือว่าผลิตภัณฑ์โซล่าต่างๆที่จะมีในอนาคตนะครับอาจจะเป็นเรื่อง หน้าต่างนะครับต่อไปเนี่ยคอนโดมิเนียมเนี่ย บ้านจัดสรรเนี่ยเราเห็นโซล่าบนหลังคาแล้วนะครับต่อไปคอนโดมิเนียมเนี่ยหน้าต่างเนี่ยอาจจะผลิตพลังงานให้กับลูกค้าใช้ในห้องตัวเองเองได้นะครับโดยส่วนตัวผมเองเนี่ย ก็ตั้งปณิธานไว้ว่า ธุรกิจของเราเนี่ยในเครือมีมากมายนะครับวันนี้มีกว่าประมาณสักสิบห้าธุรกิจที่เราทำอยู่มีบริษัทในกลุ่มอยู่ประมาณสักห้าสิบกว่าบริษัทนะฮะก็อยากที่จะ ทำเรื่อง spin off model เนี่ยเป็นสิ่งที่จะสร้าง business model หรือสร้างแพลตฟอร์มให้ Origin เนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดไปตลอด โดยที่อยากวางเรื่อง spin off เนี่ยไว้ตั้งแต่ปีหน้าไปเนี่ยเราจะจะมีหุ้นตัวใหม่เนี่ยในใน Origin Family เนี่ยของเราเข้าไป spin ทุกปีนะครับ นั่นก็หมายความว่าวันนี้ผู้ถือหุ้นของ Origin เนี่ยได้ได้ร่วมได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่มาร่วมลงทุนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับปั้นธุรกิจเนี่ยจากราคาพาไปหา
อืม
ราคาไอ
อืม
พี โอ ได้นะครับซึ่งผมว่าโอกาสแบบนี้ก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ เราก็จะเห็นว่า ส่วนใหญ่บริษัทหรือเจ้าของที่ทำบริษัทจดทะเบียนเนี่ย ทำบริษัทจดทะเบียนเนี่ยในตลาดเนี่ยตัวเดียวก็สองตัวก็เป็นเต็มที่ละนะครับแต่ Origin เนี่ยเราวางแผนว่าเราจะเติบโตด้วยการ spin off นั่นแหละนะบริษัท Alpha Industrial Solution ที่เราทำ เจ วี กับ เจ ดับเบิลยู ดี นะครับ
ค่ะอืม
เราก็มุ่งมั่นว่าเราจะทำบริษัทที่ไป spin off เนี่ยมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับ ภายใน สี่ถึงห้า ปีข้างหน้ารวมไปถึงจะทำ REIT ด้วยนะครับตัว REIT เนี่ยหนึ่ง หนึ่งล้านตารางเมตรเนี่ยเราจะทำออกมาบางส่วนก่อนนะครับก็มูลค่า REIT เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทเช่นกัน
อืม
นะครับ ถ้าเราคิดง่ายๆเนี่ยเราถือหุ้นอยู่ตรงนั้นเนี่ยประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็น valuation ส่วนเพิ่มนะครับที่ ผมคิดว่า มันมัน deliver ไปได้เรื่อยๆนะครับอย่างวันนี้เนี่ยเรามีงานในมือนะครับหลังจากที่
อืม
announce เจ วี มาไม่นานเนี่ย ร่วม สองแสน ตารางเมตรแล้วนะครับก็ทยอยที่จะสร้างทยอยเสร็จ แล้วก็บรรจุผู้เช่าเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มทำ REIT ก่อนพอมันได้ไซส์เสร็จเราก็เข้า ไอ พี โอ ต่อนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นตัวตัวเลขที่ วันนี้เราเปิดเผยได้นะครับในส่วนของ Alpha Industrial Solution นะครับ
อืม
ตัวเลขอื่นๆเนี่ยนะครับก็ รอคล้ายๆสะสมขุมกำลังให้มากกว่านี้นะครับเราก็จะทำพวก business plan แล้วก็ทำ announcement ให้กับทาง นักลงทุนทราบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็คิดว่า
ค่ะ
เร็วๆนี้เนี่ยเราก็คงมีตัวเรื่อง บริทาเนียนะครับหรือตัวบ้านจัดสรรนี่ออกมาก่อนนะครับแล้วในแผนเราเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจ Service หรือ Primo Service Solution Primo Service Solution เนี่ยปีนี้เขาจะมีกำไรประมาณสักร้อยล้านแล้วนะครับ นะครับ
อืม
เป็นบริษัทที่ดีนะครับไม่ต้องมี คล้ายๆไม่ต้องมี capex นะครับไม่มี capex เท่าไหร่นะครับ ไม่มีตัวความเสี่ยงเพราะเป็นส่วนใหญ่เป็น Service Recurring Income นะครับ
อืม
ทำพวกบริหารนิติบุคคลอาคารชุดบ้านจัดสรรนะครับทำความสะอาดทำเรื่องซื้อขายให้เช่านะครับทำเรื่องการดูแลลูกค้าเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ย มีกำไรเป็นร้อยล้านแล้วนะครับปีหน้าเนี่ยนะครับถึงปีถัดไปเนี่ยเราวางแผนจะเติบโตก้าวกระโดดเป็น สองถึงสามร้อย ล้านนะครับซึ่งธุรกิจ service เนี่ยนะครับเราก็มองเห็น พี อี ที่เขาเล่นอยู่ในตลาดเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เท่าเช่นกัน ครับ
อืม
มันก็หมายความว่า สองร้อยล้านเนี่ยก็ ห้าพัน ล้านแล้วนะนะครับนะครับถ้าเกิดสองร้อยล้านเนี่ยคูณไปสามสิบเท่าก็ หกพัน ล้านแล้วนะครับ
อืม
อันนี้ แผนมันยังเติบโตลักษณะนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
ตัวเลขที่จะเป็นกำไรสามร้อยล้านเนี่ยของตัว Primo Service Solution เนี่ยมันก็เห็นไม่ได้ยากนักนะครับภายในสามปีนี้เราก็คงเห็นเรา filing ตัว Britannia ไปแล้วนะครับ ประมาณสักช่วงไตรมาสสามของปีหน้าเนี่ยเราคงเริ่มกระบวนการ filing ของตัว Primo Service Solution ต่อนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เรามีแผนอีกตัวหนึ่งที่เราเพิ่งแต่งตั้งตัว ทาง เอฟ เอ ใหม่ก็คือ เอส ซี บี นะฮะเข้ามาช่วยดูแลบริษัท
อืม
One Origin ในการที่จะทำ ไอ พี โอ เช่นกัน One Origin ก็ตามที่เรียนไปแล้วก็คือทำพวกโรงแรม Service Apartment นะครับ Office พื้นที่ Retail นะฮะ บริษัทนี้เองเนี่ยที่เราคิด Lead Value ไปแล้วก็ สองหมื่น กว่าล้านนะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่า มันทยอย deliver ไปเรื่อยๆนะครับวันนี้เราเรามีตัว property ที่เสร็จแล้วเนี่ยประมาณสักหกร้อยกว่าห้องนะครับที่เป็นสอง property ใหญ่ที่ทองหล่อแล้วก็ศรีราชาปีหน้าเนี่ยเราจะมีเสร็จใหญ่ๆอีกอันหนึ่งก็คือ
อืม
Intercon สุขุมวิท แล้วก็ตัว หนึ่งยี่สิบสี่ ที่อยู่สุขุมวิทยี่สิบสี่ อันนั้นก็
อืม
รวมๆอีกประมาณสักพันห้องนะครับที่เราจะเสร็จใหม่เพิ่มนะครับ
ค่ะแสดงว่าที่
พวกนี้ก็จะทยอย
ค่ะ
เป็นเป็นลำดับถัดไปหลังจาก Primo ก็จะเป็น One Origin
โอเค
แล้วลำดับถัดไปจาก One Origin เนี่ยก็น่าจะเป็นตัว Alpha เรื่องเรื่องคริปโตนะครับหรือเรื่องการทำพวก decentralized เรื่อง finance ต่างๆเนี่ยมันเป็น มันเป็นเทรนด์ที่ ได้พิสูจน์แล้วว่ามันมีประโยชน์จริงๆนะฮะสิ่งที่เราเริ่มต้นเนี่ยวันนี้เราเริ่มต้นกับทาง Bitkub นะครับโดยทำพวก wallet ในการรับชำระด้วยตัวคริปโตในสามสกุลหลักก็คือ Bitcoin Ethereum แล้วก็ ตัว ยู เอส ดี นะฮะ เราเองก็มองว่าไอ้ตัว Megatrend ของเรื่องการชำระด้วยคริปโตหรือพวก coin ต่างๆเนี่ยนะครับ มันจะทำให้การขายอสังหาริมทรัพย์นะครับง่ายขึ้นนะครับต้องต้องเรียนว่าอสังหาเนี่ยมันเป็นของชิ้นใหญ่นะครับสมมุติเราซื้อบ้านสิบล้านเนี่ยเราต้องรวบรวมเงินมาจากหลายบัญชีนะครับ
อืม
ถ้าใช้ระบบธนาคารปกติเนี่ยก็จะใช้ใช้เวลานะครับแล้วก็ต้องเป็นภาระให้กับลูกค้าเนี่ยในการที่จะเข้าไปทำพวกเช็คอะไรต่างๆเนี่ยนะครับในการรวมเงินเข้ามาซื้อให้เรานะครับแต่ถ้าเกิดวันนี้ลูกค้าเนี่ยเขาเก็บในรูปแบบของคริปโตเนี่ยนะครับ สามารถโอนชำระให้เราภายในครึ่งชั่วโมงได้เลยปกติ process เนี่ยตั้งแต่
อืม
คล้ายๆลูกค้าเริ่มโอนเงินไปให้บัญชีต่างๆของเขาเองเนี่ยเนื่องจากเก็บจากหลายหลายพื้นที่หลายธนาคารนะฮะ จนมาถึงเราเราไปแลกเช็คเนี่ย จนกระทั่งว่าเราเอาเงินมาใช้ได้เนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณเจ็ดวัน นะครับอย่างน้อยนะครับพวกนี้นะครับมันทำให้สะดวกแล้วก็รวดเร็วขึ้นคือเราตั้งเป้าไว้ประมาณสัก
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเป็น ทั้งรายได้แล้วก็กำไรนะครับที่เกิดจากตัวธุรกิจใหม่นะครับธุรกิจใหม่บางประเภทเนี่ยเราใช้ลักษณะของการ เจ วี นะครับเวลาเรา เจ วี ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ย เขาจะเข้าตัว equity income ไม่ได้เข้าที่
อืม
top line
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายๆก็คือ ถ้าวัดง่ายๆเราอยากได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดจากตัว new ธุรกิจที่เป็น earning แล้วกันนะครับก็เราวางแผนไว้สัก
อืม
หนึ่งพัน ล้านนะก็ผมผมมองว่าถ้าเราคูณ fair value เนี่ยที่ที่ตัวเลขที่เราสนใจจะทำนะฮะ เราก็เห็นว่าไอ้ธุรกิจที่ Mega Trend เนี่ยมันก็ valuation เนี่ย พี อี มันราวๆ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ อยู่แล้วนะครับ
อืม
อันนี้เราก็ at least เนี่ยไอ้ก้อนนี้พันหนึ่งคูณ ยี่สิบห้า สามสิบ เท่าไอ้ก้อนที่เราทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังมีโอกาสที่จะเติบโตอีกนะครับเราก็วางแผนไว้โตปีละประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติอีกห้าปีเนี่ยมันก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ที่เราวางแผนไว้ตลอดนะครับเอ่อเรา
ค่ะ
สนใจเฉพาะกลุ่ม อี อี ซี นะครับที่เราไปทำตอนนี้นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ อี อี ซี เนี่ยเราทำทั้งตัวแนวราบแนวสูงอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ตัว chapter ใหม่ที่เราจะเข้าไปทำเนี่ยเราจะไปทำแนวราบในต่างจังหวัดครับ
อืม
เราจะไปทำทั้งหัวเมืองหลักและก็หัวเมืองรองเลยนะฮะ
ค่ะ
เรามองว่าตลาดต่างจังหวัดเนี่ยยังมี fresh demand อยู่เยอะนะครับแล้วก็ lifestyle trend เนี่ยจะเป็นเหมือนกรุงเทพเพราะวันนี้ในทุกจังหวัดต่างจังหวัดก็มีห้างอยู่แล้วนะครับมีห้างดีๆทั้งหมดเลย กินอยู่เหมือนคนในกรุงเทพเลยแบรนด์เดียวกันนะครับ
อืม
taste เหมือนกันนะครับบ้านจัดสรรหรือที่อยู่อาศัยเนี่ยต่อไปก็คงมีลักษณะที่ modern เหมือนกันมีเทรนด์ที่ทันสมัยเหมือนกันนะครับสิ่งที่
ค่ะ
เราทำสำเร็จแล้วที่กรุงเทพเนี่ยเราสามารถเอาองค์ความรู้ตรงนี้ไปทำในต่างจังหวัดด้วยได้นะครับ
การอยู่ในอสังหาริมทรัพย์นะคะที่มีการแข่งขันสูงแต่ว่าเติบโตต่ำก็เลยทำให้ Origin นั้นต้องออกไปลงทุนในธุรกิจเมกะเทรนด์มากขึ้นแต่การลงทุนแบบนี้กูรูทั้งสองท่านของเรานะคะจะวิเคราะห์อย่างไรและประเมินมูลค่าหุ้นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะ เรามาวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัท Origin Property จำกัดมหาชนกันนะคะ จริงๆแล้วรายการ Business Model ก็เคยสัมภาษณ์ Origin Property ไปนะคะ ตั้งแต่ตอนที่เริ่มเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะ มารอบนี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะเตรียมที่จะมีการ spin off นะคะนำบริษัทลูกที่ทำเกี่ยวกับบ้านจัดสรรเนี่ยบริทาเนียนะคะเข้าจดทะเบียนในตลาด เอ็ม เอ ไอ นะคะในรูปแบบของการเติบโตแบบนี้ กูรูทั้งสองท่านของเรานะคะ จะมีการวิเคราะห์โมเดลธุรกิจอย่างไรตอนนี้นะคะ ท่านทั้งสองพร้อมอยู่แล้วค่ะ ดรนิเวศ เหมวชิระวรากร นักลงทุนหุ้นคุณค่า และดรวิสิตองค์พิพัฒนกุล นักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เช่นเคยนะคะ ขออนุญาตเริ่มที่คุณวิสิตก่อนละกันนะคะ คุณวิสิตค่ะในอุตสาหกรรมของอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็มีหลายบริษัทเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเราจะเพาะวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัท Origin Property เนี่ยเขามีจุดเด่นจุดแข็งที่แตกต่างจากบริษัทอื่นๆยังไงคะ
ครับถ้าวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับบริษัท Origin เนี่ยต้องวิเคราะห์สองอย่างนะครับ
ค่ะ
อันที่หนึ่งคือภาคที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ของเขานะครับ คือด้านที่เป็น property ของเขานะครับ
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยด้านที่ไม่ใช่ property ของเขานะครับ ซึ่งก็คือจะเป็น business model ที่ต่างกับบริษัทอื่นที่ออกไปนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าวิเคราะห์ในส่วนที่เป็น property เองเนี่ยถือว่าบริษัททำได้ดีนะครับ ก็คือว่าอยู่อันดับหกถึงอันดับแปดของบริษัท listed firm นะครับมีกระแสเงินสดที่ค่อนข้างสม่ำเสมอประมาณ สี่พันสามร้อย ถึง สี่พันเจ็ดร้อย ล้านนะครับ ถือว่าบริษัททำได้ดีนะครับ เป็นบริษัทที่ใน ห้าหก ปีที่ผ่านมาเติบโตได้เร็วนะครับ เติบโตมาจากฐานของตัวเองนะครับ รวมทั้งการเติบโตจากผ่านกระบวนการเรียกว่า เอ็ม แอนด์ เอ ด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ property เนี่ยผมถือว่าบริษัทถือว่าใช้ได้นะครับ ในส่วนที่ว่าไม่ใช่ non เอ่อไม่ใช่ property เนี่ยหรือว่า non property นะครับ ก็คือว่าบริษัทเนี่ยกำลังเข้าไปอยู่ในธุรกิจอีกสามอย่างนะครับ อันที่หนึ่งก็คือว่าบริษัทเนี่ยประกาศมานะครับว่าบริษัทเนี่ยจะ เข้าไปทำธุรกิจที่ว่า เอ เอ็ม ซี นะครับ คือบริหารสินสินทรัพย์ด้อยคุณภาพ หรือหนี้สินด้อยคุณภาพต่างๆเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีกระบวนเอ่อจะมี joint venture กับสถาบันการเงินต่างๆนะครับ อันที่สองเนี่ยนะครับก็คือบริษัทก็จะทำร่วมมือกับ เจ ดับเบิลยู ดี นะครับ ในการทำเป็น Logistics Center นะครับ ในการที่จะทำ warehouse นะครับ รวมทั้งเรื่องของ storage ในเก็บของนะครับส่วนอันที่สามเนี่ยนะครับที่เป็น non property เนี่ยก็คือว่าบริษัทเนี่ยก็จะรุกเข้าไปในธุรกิจของ wellness และ healthcare healthcare center นะครับ จะสังเกตนะครับว่าบริษัทเนี่ยจะพัฒนาใช้กระแสเงินสดจากธุรกิจที่อิ่มตัวใน property ไปในธุรกิจที่จะเป็น S curve มากขึ้น
อืมค่ะโอกาสที่เขาจะสามารถทำได้เหมือนกับต้นแบบนะคะหรือว่าโมเดลที่เขาอยากจะไปเนี่ยเป็นไปได้แค่ไหนคะคุณวิสิตคะถ้าดูจากความแข็งแรงหรือว่าแม้กระทั่งที่เป็นจุดแข็งของเขาอะค่ะ
จุดแข็งของบริษัท Origin เนี่ยก็คือเรื่องของจำนวนลูกบ้านที่อยู่นะครับ ต้องยอมรับว่าบริษัทนี้เติบโตมาจากคอนโดมิเนียมนะครับรอบรถไฟฟ้านะครับ การขายต่างๆเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับ จะสังเกตนะครับยอดขายของเขาเนี่ยปีหนึ่งหมื่นสามพันล้านถึงหมื่นสี่พันล้าน กระแสเงินสดของเขาเนี่ยปีหนึ่งประมาณ สี่พันสามร้อย ถึง สี่พันเจ็ดร้อย ล้าน นี่ถือว่าเป็นฐานที่ดีในการที่เขาจะเป็นส่วนที่เป็นทุนให้กับบริษัทลูกในการ spin off ออกไปครับ
อาจารย์นิเวศค่ะอาจารย์วิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัท Origin Property มีความแตกต่างจากบริษัทอื่นๆไหมคะเขามีจุดแข็งแรงอะไรบ้างคะอาจารย์
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเขาเขาเดินเส้นทางของบริษัท property ขนาดใหญ่หลายๆแห่งนะครับ <coughs> คือเอ่อเริ่มต้นจาก strategy ที่เขาเป็น first mover พูดอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ที่อยู่ใน property นะครับซื้อขายบ้านอะไรพวกนี้นะแล้วจากจุดตรงนั้นเนี่ยก็พออันนั้น
อืม
success พอ success เสร็จปุ๊บเนี่ยนะโดยธรรมชาติครับเขาก็จะต้องเริ่มหาก็เริ่มหาก็บอกเอาเอาอะไรที่มัน related คือสามารถจะใช้ skill ของเราได้เช่นไปทำห้างเพราะว่าเขาเป็นคนทำ
อืม
property พัฒนาเอ่อ property development พัฒนา
ค่ะ
ทำห้างอีกเจ้าหนึ่งบอกไปทำโรงพยาบาลเพราะว่ามันต้องมีอาคารโรงพยาบาลนู่นนี่เขารู้จักที่สามารถพัฒนาเองได้ <coughs> ใช่ไหมอยากจะไปทำอีกหน่อยอาจจะมีไปทำดูแลคนสูงอายุอะไรก็ว่าไปนะครับบางคนก็ไปเปิดห้างค้าขายวัสดุก่อสร้างอ้าวทำไปเพราะว่าเขาใช้วัสดุก่อสร้างเขา relate กันถึงวันนี้เนี่ยเขาก็มาเข้ามาเร็วมากนะต้องยอมรับว่าผมมาถึงบริษัทนี้เป็นบริษัทที่เข้าตลาดมาแป๊บเดียวจับตลาดถูกราคาหุ้นวิ่งปู๊ดแบบรายได้มากำไรมา
ค่ะ อืม
ดีหมด
อือฮึ
ดูตัวเลขแล้วประทับใจพูดอย่างนี้
ค่ะ
นะประทับใจเขาอยู่ในระดับ top ๆของของบริษัทที่รายได้กำไรอะไรต่างๆดีหมดอยู่ในระดับสูงใช้ได้
ค่ะ
margin อะไรต่างๆดูดีหมดเพราะว่าการที่คุณ
อืม
concentrate แบบนี้คุณได้เปรียบเพราะว่าคุณแบบคล้ายๆกับ economy of scale ดีใช่ไหม
ค่ะ
คุณทำนู่นทำนี่เหมือนกันหมดแนวเดียวกันตอนนี้เขาก็จะไปทำปั้นเดียวคือเขาพยายาม up ตัวเองละ
ค่ะ
เนื่องจากว่ามีเงินกำไรดีมีเงินเยอะปันผลก็ยังจ่ายเยอะแล้วก็ยังสามารถเอาเงินไปต่อยอดคือเขาก็ปรับตัวปรับอะไรแล้วก็ดูเป็น professional มากขึ้นมีจ้างการจ้างคนนอกอะไรต่างๆคือแล้วก็กำไรก็ยังรักษาได้อะไรได้ถือว่าต้องถือว่ามี มีฝีมือนะมีมีประสบความสำเร็จดี
ค่ะ
ผู้บริหารก็เรียกว่าอาจจะต้องมี vision มีอะไรคือใช้ได้หมดเลย
ค่ะมีการ
แต่โดยสรุปแล้ว ผมดูราคาหุ้นดู development ดูอะไร ก็โอเคว่า เออ มันก็ก็ถือว่าเป็น property บริษัทหนึ่งที่ใช้ได้นะ แล้วก็ราคาไม่แพง
มาถึงคุณวิสิตนะคะ คุณวิสิตค่ะ ประเมินมูลค่าหุ้น Origin ยังไงคะ
ส่วนที่เป็น property เนี่ย dividend yield ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ราคาหุ้นต่อมูลค่าทางบัญชีเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด เท่านะครับผลตอบแทนผู้ถือหุ้น อาร์ โอ อี เนี่ยอยู่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนที่เป็น valuation เนี่ย price per book อาร์ โอ อี รวมทั้ง พี อี นะครับ dividend yield ต่างๆเนี่ยบ่งบอกว่าบริษัทเนี่ยยังไม่แพงนะครับก็ถือว่ายัง under value นะครับสิ่งที่สำคัญคือนักลงทุนอาจจะต้องดูนะครับว่าธุรกิจที่เป็น S curve ของเขาเนี่ยนะครับอีกสามธุรกิจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการบริหาร เอ เอ็ม ซี การบริหารเรื่องเกี่ยวกับสินทรัพย์ด้อยคุณภาพพวก เอ็น พี เอ สินทรัพย์พวกอสังหาริมทรัพย์ที่อาจจะ distress ธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติกนะครับการเก็บคลังสินค้าธุรกิจ Wellness Center นี่นะครับถึงแม้ว่าอาจจะเป็นธุรกิจที่เพิ่งเปิดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยธุรกิจนี้ก็เริ่มมีการแข่งขันเริ่มเข้ามาแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ย นักลงทุนอาจจะต้องติดตามนะครับธุรกิจเป็น S curve สามอย่างของเขาครับ
อืมค่ะ อาจารย์นิเวศค่ะ อาจารย์มีอะไรเสริมไหมคะ ถ้ามองในมุมของนักลงทุนที่จะประเมินมูลค่าหุ้นของ Origin เมื่อสักครู่อาจารย์ก็บอกว่าใช้ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปันผลในเรื่องของค่า
อืม
พี อี การเติบโตของเขาอะค่ะ
ครับ คือจริงๆ สิ่งที่เขากำลังทำตรงนี้นะ ถ้ามันออกมาว่าดีจริงเนี่ยนะอันนี้ก็เป็น safety ให้เขานะ เพราะผมอย่างที่ผมเรียนเนี่ย property เก่าๆเนี่ยเขามี safety กันพอสมควรบางบริษัทเนี่ย ตัว safety เนี่ยมากกว่าตัวเองอีก
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะเขาเป็นเจ้าของธุรกิจที่ใหญ่มากคิด valuation market cap มโหฬารใช่ไหมของเขาเนี่ย ยังยังไม่เห็นนะคือเราเห็นแล้วว่าเขามุ่งไปในทิศทางที่ เราก็ดูเหมือนกับว่าเป็นธุรกิจที่กำลังเจริญเติบโตนะใช่ไหม ถ้าทำได้สำเร็จ ก็โอเคก็เป็น safety ของเขานะ ซึ่งนาทีนั้นก็จะเป็นวันที่เราจะต้องมาดูกันอีกที แต่ว่าถ้านาทีนี้ซื้อเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาเนี่ยยังมี
อืม
weakness ตรงนี้อยู่ว่า
ค่ะ
เฮ้ย property มันเป็นอะไรได้เสมอเลยแล้วก็ช่วงนี้ด้วยมันเป็นช่วงที่ไม่ค่อยดี นะก็ต้องดูกันต่อไปแต่ว่าเท่าที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยเขาถือว่าเขาประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงครับ
อืม ค่ะ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ถ้าอาจารย์สรุปมานะคะสำหรับอสังหาริมทรัพย์โดยรวมของกลุ่มเนี่ยเป็น value stock นะคะ แล้วก็ที่อาจารย์บอกว่ากลุ่มนี้เสมือนแบบต้องคำสาปนะคะ พอยอดขายเนี่ยถึงในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะถึงจุดที่ต้องขยายไปหารายได้อื่นๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ เช่นเดียวกับ Origin Property นะคะ ที่จะเป็นเรื่องของความคาดหวังในการเติบโตของยอดขาย แล้วก็การทำกำไรในอนาคตจากการที่เขาขยายไปในธุรกิจอื่นๆมากขึ้นนะคะ วันนี้ขอบพระคุณดรนิเวศ แล้วก็ขอบพระคุณดรวิสิตด้วยค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของ Origin Property จำกัดมหาชนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะดิฉันลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เราพบกันค่ะ ทุกวันพุธนะคะ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ พุธหน้าเราพบกันนะคะ วันนี้ดิฉันนวรัตน์เจริญประพินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ